ได้พลังงานบวกให้เปลี่ยน สาม สิ่งนี้ สวัสดีครับหมอซัน Spiritual ครับ วันนี้ครับถ้าคุณกำลังจิตตกท้อแท้ครับ แล้วพลังงานลบรู้สึกแย่รู้สึกไม่ดีรู้สึกหนักๆตัวรู้สึกไม่โอเค รู้สึกนอนไม่หลับ รู้สึกว่าแบบฉันกังวลกลัวหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะแล้วคุณรู้สึกว่าไม่สามารถที่จะไปต่อได้ฮะคุณจะติดปัญหาอะไรบางอย่างอยู่เช่นคุณอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการทะเลาะกับกับแฟนหรือคุณมีปัญหาเรื่องของการทำธุรกิจหรือปัญหาเรื่องของปัญหาเรื่องของการเงินหรืออะไรก็แล้วแต่มีหนี้มีสินวันนี้ครับหมอมามีสามเทคนิคให้คุณเอาไปใช้ครับอันที่หนึ่งครับให้คุณเปลี่ยนคนที่คุณคบครับอันนี้ง่ายสุดเลยฮะการที่คุณจะเปลี่ยนพลังงาน vibration ที่สุดที่สุดคือคุณอาจจะต้องเปลี่ยนคนครับเปลี่ยนคนนี่ง่ายที่สุดครับเพราะว่าอะไรครับคุณต้องเปลี่ยนไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เขาให้กำลังใจคุณฮะให้พลังงานบวกกับคุณครับคุณเชื่อไหมครับโลกของเรามันเป็นเรื่องของ energy ครับ energy frequency แล้วก็เรื่องของ vibration นะอ่าอันนี้คือไอน์สไตน์ก็เคยพูดไปนะเพราะฉะนั้นครับจริงๆแล้วถ้าสมมติว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของพลังงานกับเรื่องของ vibration ฮะคุณแค่ไปอยู่คนที่พลังงานลบคุณเคยเป็นไหมที่คนไปอยู่ไปอยู่ใกล้อ่ะสมมติอ่ะผมเปรียบเทียบอันนี้ไม่ได้ว่านะสมมติคุณไปงานศพคุณรู้สึกว่าคุณรู้สึก down ถูกต้องไหมฮะแล้วคุณไปกับคนที่เขาแบบเพิ่งมีญาติเสียหรืออะไรก็ได้แต่คุณจะรู้สึกว่าคุณ down ไปด้วยคุณสงสารเขาคุณ get ปะครับนี่ฮะแต่ถ้าคุณไปอยู่กับคนที่เขาแบบเฮ้ย energy ดีพร้อมลุยพร้อมในการแก้ปัญหาพร้อมช่วยทุกอย่างแก้ไขปัญหาได้ทุกอย่างแก้ได้คนที่เขาประสบความสำเร็จคนที่เขาแบบมีความสุขเยอะๆเนี่ยพวกนี้เขาจะอยู่กับเพื่อนหรือกัลยาณมิตรหรือคนที่เขาคุยด้วยเอาเรียกเรียกกัลยาณมิตรก็ได้ฮะคือคนคุยคุยที่เขาดีดีดีนึกภาพไหมครับเพราะฉะนั้นนี่คือข้อที่หนึ่งฮะข้อที่สองครับคุณอาจจะลองเปลี่ยนสถานที่ครับ การที่คุณอยู่ในสถานที่เดิมๆ vibration เดิมๆความรู้สึกเดิมๆคุณอาจจะไปจดจำอะไรเดิมๆออกมาเช่น คุณอาจจะแบบสมมติคุณกำลังทำงานอยู่แล้วคุณไม่ค่อย work แล้วคุณก็กลับบ้านแล้วคุณก็เจอสถานที่เดิมแล้วคุณก็ไปอุดอู้กับความรู้สึกเดิมๆแบบนี้แต่ถ้าคุณลองเปลี่ยนสถานที่คุณไปอยู่สถานที่ใหม่ไปอยู่ท่ามกลางธรรมชาติเช่นไปภูเขาไปน้ำตกไปต้นไม้ไปดูทะเลอะไรเงี้ยหรือแค่คุณมองออกไปนะฮะที่เป็นลักษณะของต้นไม้อ่ะอย่างเงี้ยที่มดของหมอซันกันไหมตอนนี้ก็แบบมองออกไปนะอยู่ตามวิวแบบคล้ายๆเหมือนวิวทะเลสาบแบบนี้อย่างนี้เป็นต้นนะแค่นี้ฮะ มันก็ทำให้เกิดการ relax และทำให้เกิดการผ่อนคลายแล้วคุณจะรู้สึกว่ามันเบาสบายลมพัดมาโดนคุณคุณรู้สึกเออผ่อนคลายจังเออคุณได้เห็นบรรยากาศวิวคุณรู้สึกว่า relax จังมันเกิดจากอะไรฮะเพราะทางที่คุณอยู่ในสภาวะนี้ฮะสิ่งที่เกิดขึ้นในร่างกายครับมันจะหลั่งฮอร์โมนตัวหนึ่งครับชื่อว่าเซโรโทนินครับฮอร์โมนตัวนี้ทำให้เกิดความรู้สึก relax ทำให้เกิดความรู้สึกผ่อนคลายทำให้คุณรู้สึก calm รู้สึกรู้สึกเบารู้สึกสบาย แบบนี้เป็นต้นนึกข่าวมาเพราะถ้าคุณที่คุณเครียดมันก็จะหลั่งอะไรคอร์ติซอลหลั่งอะดรีนาลีนความกังวลอะไรเงี้ยมันก็จะไม่จบไม่สิ้นเพราะฉะนั้นลองทำดูครับอันที่สามครับที่จะเพิ่มได้คือการ นั่งสมาธิครับมีสติอยู่กับลมหายใจครับบางครั้งการที่คุณอยู่ในพลังงานลบคุณรู้สึกคุณมี energy ลบคุณรู้สึกรู้สึกไม่ดี มันเกิดจากอะไรครับถ้าร่างกายมันเกิดจากที่ sympathetic หรือระบบร่างกายของเราจะมีสองส่วน อันที่หนึ่งเรียกว่า sympathetic นะอันที่สองเรียกว่า parasympathetic sympathetic คือภาวะสู้หรือหนี คุณตกใจคุณกลัวพวกนี้มันจะคุณจะมีกำลังมาแล้วคุณจะเกิดการ stress ฮอร์โมนที่หลั่งมันจะเป็นอะดรีนาลีนคอร์ติซอล และคุณอยู่เรื่อง parasym ความรู้สึกของการ relax ความรู้สึกการผ่อนคลายอ่าคุณจะรู้สึก calm down แล้วคุณจะเริ่มคิดอะไรออกเริ่มเกิดไอเดียวิธีที่ง่ายที่สุดที่ผมเคยอธิบายไว้ในคลิปอยู่คลิปหนึ่งเรื่องการทำสมาธิครับก็คือการเรื่องของการกำหนดลมหายใจง่ายที่สุดครับถ้าตอนนี้คุณกำลังรู้สึกเป็นพลังงานลบอยู่แล้วคุณรู้สึกไม่โอเคกับตัวเองคุณลองหายใจเข้าสุด หายใจออกสุด หายใจเข้าสุดสั้นกว่า หายใจออกสุดยาวกว่า เห็นฮะแค่นี้ฮะแล้วคุณจะรู้สึกว่ามันผ่อนคลายรู้สึก calm รู้สึกเบาเพราะอะไรครับเพราะที่คุณหายใจเข้าสุดออกสุดมันจะไปยืดขยายครับเส้นประสาทเส้นหนึ่งที่ชื่อว่า vagus nerve ครับเส้นประสาทเส้นนี้ครับทำงานเคียงข้างคู่กับระบบประสาท parasympathetic ซึ่งเป็นพาราสิ่งของการผ่อนคลายความรู้สึก down พอคุณ calm down energy คุณจะเปลี่ยนพลังงานคุณจะเริ่มเปลี่ยนถูกไหมเพราะคุณเพิ่มพลังงานและทีนี้คุณจะเริ่มเกิดไอเดียเกิดความคิดเกิดการรู้สึกใหม่ๆและคุณจะได้มีวิธีในการแก้ไขปัญหาอื่นๆต่อไป นึกภาพมาเพราะฉะนั้นครับนี่คือสามเทคนิคครับที่สามารถจะเปลี่ยนคุณจากพลังงานลบเป็นพลังงานบวกได้อยากให้หมอซันอยากให้ทุกคนลองไปใช้กันดูแล้วหมอซันเอามาสอนคนไข้นะครับแต่หลายเคสมันค่อนข้าง work แล้วมันค่อนข้างดีนะครับบางทีมาช่วยกับเรื่องของร่างกายได้ด้วยนะครับผมเพราะว่าคนไข้หมอซันว่าแบบ มันแบบพลังงานลบอะเพราะว่ามันแบบมันไม่หายสักทีมันเครียดอะมันปวดอะไรเงี้ยนึกภาพว่าก็เอาเทคนิคนี้สามเทคนิคนี้มาซันไม่แนะนำแบบบางทีก็อาการดีขึ้นได้โอเคเนาะใครชอบคลิปนี้พิมพ์ว่าดีมากๆให้หน่อยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับหมอซัน Spiritual Master อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันให้คนอื่นด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ